เอาระวังแข้ง ซ้ายได้2 ครั้งครับ สมิงเดชเดิน สมิงเดชก็พยายามออกแข้ง เอาละครับแลกแข้งกันครับทีต่อทีครับ เหลือเวลาอีก30 วิ เอาละครับ เอาละครับ สนุกละครับอย่างนี้หมดยกที่3เอาละครับยก4ครับ มุมแดงลำน้ำมูลเล็ก มุมน้ำเงินก็สมิงเดชละครับ เอาละครับ3 ยกนี่คู่ขี้สูสีนะครับ ต่างฝ่ายต่างออกอาวุธ ดูว่าลำน้ำมูลเล็กหายไป 5-6 เดือนนี่จะยืนระยะยังไงครับนี่ฮะ ฝีมือนี่ประเภท ชั้นเซียนล่ะครับ อดีตยอดมวยนักมวยยอดเยี่ยม แม่ใจเบือดเมื่อสักครู่นี้ สมิงเดชเดินแล้วนะครับเร่งเครื่องตั้งแต่ยก3นะฮะ นี่ฮะ ความเก๋านี่ก็อยู่ที่ลำน้ำมูลเล็กแหละครับ นี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งเลย กรรมการดูอาวุธมวยนะครับ เอาละครับ สนุกละครับแบบนี้สมิงเดชเดินครับ นี่ฮะสมิงเดชนี่มีความมั่นใจสูงนะเดินพยายามเดินเนี่ยออกแข้ง โอ้คืนครับ สมิงเดชเดินเตะ เป็นแชมป์ RWS ด้วยนะครับลำน้ำมูลเล็ก สมิงเดชก็แชมป์ราชดำเนินนะครับนี่ฮะ แชมป์ชนแชมป์นะครับมวยคู่นี้ เหลือเวลาอีก30วิครับปลายยกแล้วครับ แม่ถอยฉากมาดีครับลำน้ำมูลเล็ก อ่ะสมิงเดชเดินครับ โอ้โหเนี่ย โอ้ยหมดยกที่4ครับ เอาละครับมาลุ้นต่อยกสุดท้ายนะครับ เอาละครับยกสุดท้าย มวยคู่สุดท้าย เป็นคู่เอกนำรายการครับ ลำน้ำมูลเล็ก อ.อัจฉริยะ มุมแดงครับกับสมิงเดช น.อนุวัฒน์ เยี่ยมมุมน้ำเงิน นี่ฮะ ลำน้ำมูลเล็กวันนี้ จากที่หายไป 5-6 เดือนกลับมาก็ยังพลิ้วอยู่นะครับนี่ฮะโดยเฉพาะการออกแข้งซ้ายนี่ฮะ หรือว่าเตะได้ แม่นแล้วก็หนักหน่วง สมิงเดชก็พยายามลุกไล่นะครับ นี่ฮะไล่มวยฝีมือก็ลำบากหน่อยนึงนะครับสมิงเดชนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับนี่ฮะสมิงเดชเดินเอาละครับยังมีเวลาอยู่ โอ้แข้งซ้ายนี่ ถือว่านำชัยเลยนะครับ ลำน้ำมูลเล็กครับ นี่ครับ โอเคแล้วครับ ก็นี่นะฮะสวัสดีนักกีฬาครับก็ สู้ไม่ได้กันต่อเดี๋ยวสู้ใหม่นะครับก็ไปจับมือจับไม้จับมือกันนะฮะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ลำน้ำมูลเล็กต้องติดตามนะครับว่าไฟต่อไปนี่ เขาจะขึ้นชกกับใครยังไงที่ไหนเมื่อไหร่นะครับนี่ฮะ แต่ว่า RWS เนี่ยเขาอาจจะมีแผนอยู่นะครับว่า จะเจอใคร เอาละครับเวลาเหลืออยู่ประมาณ1 นาทีครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับรอผลรวมคะแนนอย่างเป็นทาง